วิธีติดตั้งจอตรงรุ่นนะครับ เอทีฟ Air Digital หรือ Air ปุ่มกด อ่ะช่าง ถอดเลยครับ ถอดด้านข้างมานะครับจะเจอน็อต นะครับข้างวิทยุนะครับ สี่ตัวนะครับแล้วก็ขันออกมาได้เลยนะครับ ถอดวิทยุเดิมออกมาได้เลยนะครับ ปลั๊กข้างหลังเครื่องจากวิทยุเดิมนะครับถอดออกมา ดึงตัวปรับแอร์ออกนะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาประกอบกับตัวจอกับหน้ากากตรงรุ่น จอตรงรุ่นตัวใหม่นะครับตัวนี้จะเป็นจอตรงรุ่น เอทีฟ นะครับ มาพร้อมกับหน้ากากอาช่างประกอบเลยครับ ปุ่มแอร์นะครับอันเดิมนะครับ ย้าย มาใส่ กับหน้ากากชิ้นใหม่นะครับส่วนช่องแอร์นะครับก็ย้ายมาใส่กับหน้ากากชิ้นใหม่นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้เป็นจอตรงรุ่น สวยงามนะครับตัวนี้เข้ารูปช่างประกอบเลยตัวนี้จะมีปลั๊กตรงรุ่นนะครับปลั๊กไฟตรงรุ่นมาให้นะครับติดตั้งเองง่ายๆเลยนะครับ เสียบ กับปลั๊กไฟเดิมได้เลยนะครับ เสา จี พี เอส เสียบให้เรียบร้อยเลย ครับช่างประกอบเลยครับ นะครับ จะมีคิ้วข้างอันเดิมนะครับชิ้นงานเดิมนะครับแล้วก็ ประกอบใส่ได้เลยนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นคิ้วข้างชิ้นเดิมนะครับ ประกอบได้เลย ปุ่มแอร์ ชิ้นเดิมนะครับ เลขอยู่เหมือนเดิมนะครับ เลขอุณหภูมิแอร์อยู่เหมือนเดิมประกอบเลยครับ สวยงามนะครับตัวนี้ เป็นจอตรงรุ่นนะครับ
ค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับจอตรงรุ่น ยาริส เอทีฟ นะคะ หรือว่า เอทีฟ Hatchback นะคะ ตัวนี้เป็น Air Digital นะคะ พร้อมหน้ากากแล้วก็ปลั๊กไฟตรงรุ่นเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น YouTube นะคะ ให้ภาพที่ชัดเจนมาก ตัวนี้เป็นจอกระจก ไอ พี เอส นะคะ นี่นะคะ เป็นจอ Touch Screen ทั้งหน้าจอเลยนะคะ รองรับ Wi-Fi ได้นะคะ มาดูฟังก์ชันการใช้งานนะคะ นี่นะคะ รองรับ Wi-Fi นะคะ เพิ่มแสงปิดแสง แล้วก็ตัวนี้ Touch Screen ลื่นมากๆค่ะ นี่นะคะ ในตัวเครื่องนะคะมี Netflix นะคะ มีรหัสนะคะ สามารถเข้าใช้งานดูหนังได้เป็นพันเรื่องเลย มี Google Map มี YouTube แล้วก็มี Play Store โหลด Application เพิ่มได้นะคะ นี่เข้าไปดู แล้วก็ตัวนี้นะคะ รองรับ control พวงมาลัยได้นะคะ นี่นะคะ
ไม่ถูกทำยังไงก็ทำไม่ถูกแค่จะพูดยังพูดไม่ถูกแค่จะ
control พวงมาลัยได้เลย รองรับกล้องหน้านะคะ แล้วก็กล้องถอยหลังนะคะ แล้วก็ตัวนี้ยังมีสาย ยู เอส บี ให้นะคะ สองช่องเลย มี Google Map นะคะ สามารถนำทางได้เลยนะคะ แล้วก็ยังสามารถเล่น สอง แอปพลิเคชันได้เลยนะคะ เป็น Google Map ด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็น YouTube ฟังเพลงไปด้วยก็ได้ค่ะ เล่น สอง หน้าจอได้แบบนี้เลยนะคะ
ถ้าเธอคิดคิดคิดเหมือนกันมากระซิบบอกฉันสักวัน I want to know you like.
ถ้าสนใจนะคะ เป็นจอตัวนี้นะคะ สามารถสอบถามโปรโมชั่นทางแอดมินเพจได้เลยค่ะ